ทุกคนคะ ก็ตอนนี้เดินออกมาจากโรงแรมแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปคุโรมง วันนี้ก็จะสบายๆแล้วอะค่ะ วันสุดท้ายก็คงแบบ กินอะไรที่อยากจะกลับไปกินอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าซื้อของกลับไปฝากเพื่อนฝากคนที่แบบ เรานึกถึงเพื่อร่วมงานอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทริปนี้จริงๆอยากจะมาเน้นแบบเที่ยวชมวิวทิวทัศน์อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่ามันอาจจะกลายเป็นลงท้ายด้วยเน้นกินไปเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ลองดูกันค่ะ เผื่อว่าใครที่ชอบอะไรคล้ายๆกันเนาะ ก็จะได้แบบ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปตามบ้าง มีขายดอกไม้ด้วยอะทุกคน สวยมาก แล้วก็ราคาดีมากเลยอะ อย่างเงี้ย ทานตะวัน 80 เยนจริงดิ คือได้ดอกเดียวอะไรอย่างเงี้ยหรอ น่ารักมาก เจอแล้วทุกคน ร้านน่ารักมากค่ะ เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู ได้มาแล้ว น่ากิน แล้วเมื่อกี้อ่ะคุณป้าเลยเล่าให้ฟังค่ะว่า เขาใช้ใบซากุระที่คัดสรรมาจากใกล้ๆภูเขาฟูจิเลยอ่ะ เพราะว่าเป็นใบที่สวยที่สุดอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวมาชิมกันเลยดีกว่าเนาะ ต้องพยายามหาที่ที่ไม่มีคน แล้วก็ยืนกิน ชิมดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง น้องมีความน่ารักอะ่ะ เห็นความน่ารักไหมอ่ะ ตะมุตะมิน่ารักไปหมดเลย อร่อย อร่อยเลย แนะนำทุกคน ร้านนี้ เราเก็บตกร้านแรกไปแล้วนะคะทุกคน เราก็จะไปที่ร้านถัดไปกัน วันนี้เก็บไม่ครบเราไม่กลับ ตกไฟเราก็ไม่แคร์ เราต้องได้กิน ขนาดนั้นเลยอะ ร้านต่อไปก็คือร้านมิโตยะนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนอยู่หน้าร้านเลยดีกว่าเนาะ ทุกคนเราก็ได้ไดฟูกุสตรอเบอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากร้านมิโตยะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าอร่อยอะเดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่ม เพื่อไม่ให้ถ่ายติดคนอื่นนะคะ เราก็จะพีชีพถ่ายช้อนขึ้นนิดนึง มันมีความ นุ่มข้างนอกใช่ป่ะคะ แล้วก็มีไส้ถั่วขาวอยู่ข้างในรอบๆสตรอเบอรี่อะ แล้วก็ข้างในสตรอเบอรี่ก็คือหอมแบบ หอมมาก ต้องมากินนะคะทุกคน อันนี้คือแบบ เข้าใจแล้วว่าทำไมเปิดมาหลายร้อยปี คือเนื่องจากตอนนี้ฝนกำลังตกปรอยๆนะคะแบบเบามากๆเลยแหละ เราก็เลยไม่ได้กางร่ม แต่ว่า <laughs> ก็ใส่ฮูดี้แทน แล้วก็กำลังเดินไปที่ร้านเบเกอรี่ร้านหนึ่ง ถึงหน้าร้านแล้วทุกคน ร้านนี้ค่ะ เรื่องของเรื่องคือร้านปาติสเซอรี่เมื่อกี้นะคะ เขาให้ซื้อกลับบ้านได้เท่านั้น แต่ว่าจะไม่สามารถนั่งทานในร้านได้ จะได้ก็ต่อเมื่อเป็นไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดจะซื้อเบเกอรี่อื่นๆ ขนมอบ ขนมเค้ก แม้แต่พวกเครมบรูเลหรือพุดดิ้งก็คือต้องซื้อกลับบ้านหมดเลย แล้วตอนนี้เราก็เลยมานั่งที่สวนสาธารณะที่ห่างจากร้านแค่ประมาณ 200-300 เมตร เพื่อหาที่นั่งกินก่อน ไม่รู้เป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่าอะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกไม่มีทีท่าจะหยุดเลยทุกคน เราก็อาจจะต้อง <laughs> นั่งกินท่ามกลางสายฝนแบบกางร่มไป เพราะหลังคาของสวนสาธารณะที่นี่ก็คือแบบ เขาคงทำไว้เผื่อแค่หน้าร้อนนะทุกคน มันมีซีกซี่ซีกซี่ด้วยอะ ก็ <laughs> เดี๋ยวดูแล้วกันค่ะว่า รอดไหม แล้วก็เค้กเป็นไงบ้าง ก็เป็นอีกประสบการณ์เนาะ บรรยากาศอีกแบบนึงเนาะ ก็ดีแหละ สนุกดี ที่วาร์ปมาตรงนี้ไม่ต้องงง ก็คือตกลงในสวนสาธารณะเมื่อกี้อะฝนตก แล้วก็ไม่ไหว <laughs> มันตกหนักกว่าที่คิดนะคะ ก็เลยเปลี่ยนใจมาที่ร้านทาโกยากิ ซึ่งได้มิชลินนะ โชคดีอีก ก็คือตอนแรกคิดว่าทาโกยากิอะไม่ควรมีที่ให้นั่งกินถูกไหมคะ แต่ว่าปรากฏว่าเขามีให้ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น2ค่ะทุกคน แล้วก็ จะมีจุดให้นั่งทานแบบเป็นกิจลักษณะเลยอะ ซึ่ง เดี๋ยวไปดูกันแล้วก็ไปชิมด้วยว่าทาโกะเขาเป็นยังไง แล้วก็แน่นอนว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ แต่ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะ ก็เลยแบบกล้าที่จะพูดเสียงดังได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะขออนุญาตใช้พื้นที่ในการรีวิวเค้กด้วย